ที่ร้านนี้ก็การันตีครับ ทีหนึ่ง นี่ลูกชิ้นปิ้งได้ตรีกับแซ่บนะครับลูกชิ้นปิ้งได้ตรีอันนี้ก็ย่ายางไทยอ่อนต่อไหล เจ้าไทยอย่างงอนต่อข่อย เจ้าไทยเห็นอย่างงอนต่อข่อย
ข่อยย่างบ่ท่านเจ้า
เจ้ายางมันท่านข่อยไทยงอนต่อข่อยแอดมินกูกะเว้าน้ำข้นเบิ่งอยู่ข้าง นี่แน่กูกะอ่านคอมเมนต์เว้าน้ำข้นว่าเขาถามมาจังใดนั่นว่าไทยงอนต่อกูเขาสิเบิ่งอีหยัง
นี่ผู้สมัครนายกเนี่ย
เอา
อ่าหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคครับ
ครับผม เจ๊ต้อยไข่เต่านะครับเจ๊ต้อยไข่เต่าไข่นกกระทาร้านต้อยไม้นะครับเจ๊ต้อยไข่เต่า
ล่วงหน้าล่วงหน้าก้อนล่วงหน้า ล่วงหน้าหน่อยล่วงหน้าหน่อย
ไข่นกกระทา
นี่ไง
มันชิดมันชิดมีมันบดไหมครับ มันบดครัวซองโกโก้มีไหมฮะ มามามาค่ะ มันควรไหมลูก มันควรไหม หนูมาอยู่สื่อกลางนี่ลูก นายกน้ำเนี่ยครับ
เอาไหมลูกหนูจะถ่ายรูปไหม
ถ่ายไหมครับถ่ายไหมครับถ่ายไหมครับ
ถ่ายกับว่าที่นายกเรานะลูก
นี่อันนี้ก็ว่าที่นายกอบจนี่นี่
อ่า
สวัสดีครับ
นะครับ
จำได้ไหมคะ
มาขอคะแนนจำได้ครับจำได้ครับ
ขออนุญาตมาขอคะแนน
มามามา
สวัสดีค่ะ
มามามาถ่ายกับผู้ใหญ่ด้วยมาถ่ายด้วยกันมา
ไม่ไม่จะหน้าร้าน
เราเราเปลี่ยนมุมไปตรงนั้นดีไหมเราเปลี่ยนมุมไปตรงนั้นดีไหมจะได้ไม่ขวาง
เอาเราเราเปลี่ยนมุมไปตรงนู้นดีกว่าใช่ใช่ใช่
ใช่เขาบอกว่าให้ยืนหน้าร้านเยอะๆค่ะ
เออเรามาอยู่ตรงนี้นี่จะได้ไม่ขวาง มาอยู่ข้างร้าน นะครับ
เอาจ้ะ
กำลังฮิตเลยนะครับช่วงนี้ มันเราฮิตแล้วผู้ใดก่อนสิท้ายรูปเป็นไงมากเนี่ยเขามาเอามุมพี่ ซื้อนั่นมันค้นขวางมันขวางค้น
บอกว่าของหน้าร้านเพื่อนไว้ไว้ไป
นี่ ใส่หลับผู้ใดท้ายให้
ไปอีกก็ได้เอาลูกลูกถ่ายยังลูกถ่ายกับคนหล่อในลูก
นี่เขาเอาซื้อนี่มันจังมาขวางกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวไปอวดพ่อ
คือคักมากคือคักมากครับ สนุกมากครับถนนคนเดิน
ผู้ใดเอากล้องไหนบอกไป
อำเภอตะการพืชผลนะครับ
ครับผมสำหรับร้านมันบดนะครับมันชีสมันชีส ยุคนี้เขาฮิตมันบด ไปได้สุบอก
น่ารักแท้ พี่หาพ่อกันไหมเนาะเฮา
นะครับ
พี่น้องนั่นด้วยครับ
หาพี่หาน้องอยู่ยุคางกันนี่ซื้อมายังไงได้
อ๋อสวัสดีพ่อค้าแม่ค้าทุกคนครับพี่น้องประชาชนที่มาจับจ่ายใช้สอยในถนนคนเดินตะการพืชผลครับ
เดินได้ครับเดินได้
ผมสิทธิพลลหวณิชครับ
เพื่อเขินอย่าง
ผู้สมัครนายกอบจพรรคประชาชนเบอร์สองครับ เบอร์นี้มาบอกมาเราพี่น้องครับไปใส่สิทธิ์เลือกตั้งครับยี่สิบสองธันวาคมครับฝากพรรคประชาชนเบอร์สองครับ ยี่สิบสองท่านว่ากาเบอร์สองครับ
ยี่สิบสองท่านว่ากาเบอร์สองกาง่าย ๆนะครับ เลือกสิทธิพลนะครับ เลือกพรรคประชาชน เลือกสิทธิพลกาเบอร์สองนะครับยี่สิบสองธันวากาเบอร์สองนะครับฝาก
เกษตรกรครับ วันนี้ครับผมเชื่อว่าถ้าพี่น้องเกษตรกรไม่ได้ได้เพิ่มพ่อค้าแม่ค้าการได้ขายค้าขายดีนะครับพี่น้องประชาชนก็อยู่ดีมีแห้งครับ สุดท้ายก็ฝากพรรคประชาชนนะครับเด้อวันนี้ครับขอให้พ่อค้าแม่ค้าทุกท่านที่มาขายของวันนี้นะครับค้าดีขายหมันกันสุผู้ทุกคนนะครับเด้อ พี่น้องอยู่ดีมีแห้งกันสุผู้ทุกคนครับวันนี้อากาศก็เริ่มหนาวแล้ว รักษาสุขภาพกันเด้อครับพี่น้องครับ อ่ะผู้เอาบอกได้หน่อย ครับขอเชิญชวนพี่น้องนะครับพ่อค้าแม่ค้าพี่น้องประชาชนอำเภอตะการพืชผลและอำเภอใกล้เคียงนะครับ พิธาลิ้มเจริญรัตน์จะมาเว้านโยบายดีๆจะมาปราศัยให้พี่น้องฟังมาพบพ่อพี่พ่อน้องนะครับอยู่วัด วัดเอี่ยมวนารามเวลา สิบโมงหอดเที่ยงครับ หรือวัดบาดมงเดียดครับขอเชิญชวนพี่น้องตะการพืชผลครับมาฟังนโยบายดีๆจากพิธาเพิ่นสิมาเว้าเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยว นะครับสองฝากฟังบ่ว่าจะเป็นไทยลาวกัมพูชานะครับสร้างรายได้ให้คนอุบลราชธานีเฮาครับ ฝาก
มาครับจัดให้ครับ
แปด ท่านว่านี่ครับ
ครับคุณหมอ
วัดม่วงเดียดครับ
ครับมองกล้องครับหนึ่งสอง
ครับเอ้ยนี่นะครับนี่ละโตเป็นเป็นตัวจริงครับนายกว่าที่นายกอบจของเรานะครับสิทธิพลเลาหวณิชนะครับโอ้
แล้วลูก
ประสัน
ม สี่ยังไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งใช่ไหมแต่นั้นเราเรามหกใช่ไหม
โอกาสมาหอดแล้วครับ โอกาสมาหอดแล้วปีปีนี้นะครับเนาะ
เราก็
เอาสิพัฒนาไปทางไหนโอกาสมาหอดแล้วเพราะฉะนั้น
ไม่มี เธออย่าตัวฉันเธอควรจะมี
ฝากอนาคตจังหวัดอุบลครับไปในมือของทุกๆท่านเด้อยี่สิบสองนี่ครับ
เธอควรจะมีให้ครบทุกสายชั้นเธอควรจะ มีคนคุย ทุกสายชั้นฝากเพิ่นเลือก
อนาคตบริยูก็ไผครับอนาคตอยู่ในมือท่านครับสวัสดีครับคุณแม่ครับขอบคุณครับผม
ในเด้อ
ครับ
สู้ปูสีเขินบ่
อ่า อนาคตอยู่ในมือทุกๆท่านนี่แหละครับ
เอาซอยกันเด้อถูก
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับผมครับ
โอ้รุ่นนี้ได้เอินลูกแล้วสู มสี่
นี่เด้อผู้สมัครโอเคครับผมอ้าว
สวัสดี
รอดเอาจากหน่อยครับ
นะครับครับครับตามสบายเลยครับตามสบายเลยโอเค อ้าวหนึ่ง สอง ย้อนมาย้อนแสงเนี่ย หนึ่งสองสามแชะ แชะโอเคครับ
โอเคครับ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับมาเสื้อผ้าสวยๆมาเด้อเสื้อผ้าสวยๆครับผมอ่าสิทธิพลเราหาวันนี้
ของประจำหน่วยใช่ไหม มาเดี๋ยวคนเป่าหน่วยแล้ว มาหามาหารับไผ่ย่ำเลิกย่ำ
แมนครับเสริมเสริม
เสริมเขาเขาเขามาขายเฉพาะอันนี้สี่ป่ะถนนคนเดินเขาถ้าเรามีร้านหนาร้านประจำอยู่ครับอาจารย์
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
มีมีอยู่ครับมีอยู่หนาที่ไร
สิทธิพลเราหาวนิชครับเหมือนนี้มาเองครับมามาถึงโตเอา
เอาฝากไปกันเด้ออาจารย์เด้อบอก ลูกพิษปวส
เอาโตมาหาเอานามาพ่อเอาเบอร์มาฝากเอานโยบายมาให้เบิ่งครับพ่อพี่น้องครับ
ช่อสามมันว่าช่อสามนี่เลือกได้แล้ว คันช่อสามนี่เลือกได้แล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็ปวสเรียกได้เหมือนปวสหนึ่งปวส
เชิญชวนนะยี่สิบสองธันวานะไปเลือกอนาคตให้จังหวัดอุบลเราไปด้วยกันนะ
ฝากเด้ออาจารย์ เป็นบอกเป็นการทางการเมืองการเลขการการเลขสอง
ไม่ใช่คนอุบลใช่ไหมโอเคถ้างั้นหาเสียงช่วยหน่อยถ้างั้น
ครับผม เป็นคนใสดีกว่า
เดินต่อเลยครับ คนศรีสะเกษมาสิ
คนใส คนสีเกตเต
ครับผม
อำเภอไหน
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
อำเภอชุมพร ตำบลหยัง
ขออนุญาตนะครับอาจจะทางแคบหน่อยช่วงนี้นะครับผมจากทีมงานพรรคประชาชนนะครับวันนี้มาแนะนำตัวกับทุกๆท่านนะครับมาพร้อมกับทีมงานผู้สมัครนายกนะครับแล้วก็ผู้สมัครสจนะครับแล้วก็ผู้ช่วยหาเสียงอย่างครูใหญ่อัตพลนะครับ ก็ขออนุญาตเดินพบปะกับพี่น้องฝากใบปลิวฝากแผ่นพับนะครับมีถ่ายรูปบ้างอาจจะทำให้อ่า
ฝากหลาน
อ่าหนาวแล้วซื้อฝากลูกฝากหลานครับอ่า
อีหลาอยู่มาไหนแล้วลูก
ครับเด็กเล็กเด็กโตนะครับมีหมดเสื้อผ้าทางฝั่งนี้นะครับเลยมานิดหน่อยเป็น
อีหลาเขินเตะ สวัสดีครับ ฝาก
ชุดนอนชุดนอนมาเด้อชุดนอนงามๆเอ้าสวัสดีครับนี่คือเสียงของทีมงานพรรคประชาชนครับ
ได้ครับได้ได้ได้
นำโดยสิทธิพลลองหวนิชครับซื้อหน่อยครับวาทีนายกครับเบอร์สองจากประชาชนนะครับหน่อยมากครับยายมือนี่เอาผู้ใดหน่อยผู้ใดใหญ่เบิ่งเอาเด้อ
ครับ เบิ้งเอารถ
เบิ่งเอาโลดครับอ้าว
ค่ะ
หาลูกเศร้าหาลูกเศร้าใครลูกแซ่บๆหอมๆอ้าวอุ่นๆมาเด้อผู้ใดหนาวๆอ้าวเบอร์สอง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 มาแล้ว
ฉันโดนชี้ โอ้ก็อยู่ก็ก็มาได้
เบอร์สองพรรคประชาชนนะครับวันนี้ขออนุญาตมาเดินพบปะพี่น้องนะครับ
ฮะ ใส่ผงชูรสหลายก็ยังเนี่ย
ที่ถนนคนเดินของเราสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ อยู่มอไหนแล้ว
ฝากอนาคตเมืองอุบลไว้ในมือในเด้อยี่สิบสองธันวาคมนี้ครับเอา
มอสี่แต่มีผู้เบาอยู่มอหกบ่ เออเอาไปบอกที่ไปเรียนไปไปเอาไปให้คนคุยเขาเลือกซุ่มอยู่มอหกอ่ะคนคุยเขา
เดี๋ยวอนาคตไม่ไหมตัวนอกครับเนาะอ่า การเมืองใหม่การเมือง
อืม
ยกสองครับเอาทักทายกับพี่น้องได้บ่ครับเอา
ครับสวัสดีครับพ่อค้าแม่ค้าครับพี่น้องประชาชนครับผมสิทธิพลลาวณิชครับน้อยครับผู้สมัครนายกอบจพรรคประชาชนเบอร์สองครับเบอร์นี้มาบอกว่าเราพี่น้องไปเลือกตั้งครับวันที่ยี่สิบสองธันวาคมนี้ครับ และนโยบายดีๆจากพรรคประชาชนจากผมนะครับ หนึ่งนะครับสุขภาพดีครับล่อพ่อสตก้าวหน้าครับ หนึ่งแพทย์สี่พยาบาลเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับรถกู้ชีพครอบคลุมทุกตำบลครับตอนนี้ยังขาดอยู่เก้าสิบแปดขั้นการไปซอยเหลือพี่น้อง
ครูใหญ่ครูใหญ่ ครูใหญ่
ยังใส่เวลานานหรือว่าได้ไปเลยนะครับ ถ้าพรรคประชาชนได้รับการสนับสนุน บ่เกินสิบนาทีต้องถึงจุดเกิดเหตุครับ และสำคัญกว่านั้นครับไปโรงพยาบาลฟรีมาฟรีครับโดยรถกู้ชีพเจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมาครับ นโยบายต่อไปพาคนรักกลับบ้านครับ คนใกล้เสียชีวิตหรือคนเสียชีวิตนะครับ ภายในเก้าสิบมือต้องบริการพี่น้องฟรีทั้งจังหวัดอุบลราชธานีครับ นโยบายต่อไปนะครับซึ่งเป็นนโยบายที่พรรคประชาชนให้ความสำคัญครับพี่น้องเกษตรกรและพี่น้องคนส่วนหลายนะครับ พรรคประชาชนจะลดน้ำทั้งรากครับถ้ารากแข็งแรงยอดจะแข็งแรงแน่นอนครับต้นก็แข็งแรงงาก็แข็งแรงครับ ผมเชื่อว่าถ้าพี่น้องเกษตรกรมีรายได้เพิ่ม พ่อค้าแม่ค้าขายของดีแน่นอนคนออกมาจับจ่ายใช้สอยครับ นโยบายต่อไปครับลูกหลานเข้าปัจจุบันต้องไปเซาสนามกีฬาเตะนะครับหนึ่งตำบลหนึ่งสนามกีฬาลูกหลานมักสนามบอลเฮ็ดสนามบอลไห้ครับลูกหลานมักกีฬามวยไทยเฮ็ดมวยไทยไห้ครับลูกหลานมักกีฬาไก่ชนเฮ็ดสนามไก่ชนไห้ครับ และสำคัญที่สุด ผู้เฒ่าผู้แก่มักเครื่องออกกำลังกายเฮ็ดเครื่องออกกำลังกายให้ครับ
เครื่องในเครื่องในมืออื่นเด้อครับ เจอกันถนนคนเดินเครื่องในครับ
สำคัญกว่านั้นนะครับการเมืองโปร่งใสตรวจสอบได้ครับอบจวนยุคใหม่ทำงานดีฉับไวโปร่งใสตรวจสอบได้ครับฝากหน่อยสิทธิพลพรรคประชาชนเบอร์สองครับ
เจอคู่ใหญ่แน่นอนครับ
เอาตัวออกครับ
เอาเคลื่อนที่
เอาเคลื่อนที่ขอบคุณหลายๆครับนี่แหละ
ได้ค่ะยังไม่
ทีมงานพรรค
มามามา
ถึงฮะ
ประชาชนเอ้าถ่ายรูปมาฝั่งนี้
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนครับ
นะครับทางแคบไปหน่อยนะครับอ่าทางแคบนิดนึงนะครับ
ทีมทีม
เอาขอฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องครับยี่สิบสองท่านว่านี่เด้อเขาจะมีการเลือกตั้งอย่าลืมอย่าลืมสอง สอง ยี่สิบสองกาเบอร์สองสองอย่างเดียวโหลดจำง่ายๆยี่สิบสองกาเบอร์สอง อ่าเลือกอนาคตใหม่ให้เมืองอุบลเฮาครับเลือกอนาคตใหม่ให้เมืองอุบลเฮานี่แหละครับผู้สมัครนายกอบจ เบอร์สองนี่แหละครับสิทธิพล เลาหวณิชครับ
เอาไหม
ผู้ที่สิเอานโยบายหาดีหาด้านเนาะมาเฮ็ดให้เมืองอุบลเฮาก้าวหน้านะครับนี่ครับอ้าวพรรคประชาชนนะครับสิทธิพลเลาหวณิชนะครับพร้อมผู้ใหญ่ใหญ่น้อยใหญ่ก็น้อยผู้ใดใหญ่ผู้ใดน้อยเออเบิ่งเอากับหูเลย <laughs> แต่ว่า
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ชื่อ สิทธิพลซื้อหน่อยครับซื้อเหรียญแต่ว่าใจบ่ได้น้อยครับใจพร้อมสู้ครับสู้เพื่อพี่น้องประชาชนครับอ่านี่แหละครับ ขอฝากนะครับยี่สิบสองธันวานะครับเข้าคูหากาเบอร์สองครับ พรรคประชาชนนะครับอ่า อ๋อประชาสัมพันธ์ด้วยนะวันที่แปดนะครับจะมีคุณพิธานะครับจะมาที่ตระการพืชผลประชาชนที่อ่อนน้อมครับพรรคประชาชนเฮานะครับเนาะ
เอ๊ะ
ดันกับปัญหา
หนูจะปีไหนแล้ว
ดันกับการทุจริตนะครับเนาะแต่ว่ากับพ่อแม่พี่น้องเฮา
การได้แล้วเอา ได้แล้วมา
มีแต่ความปรารถนาดี
เยี่ยม
อยากเฮ็ดอยากสร้างให้บ้านเมืองให้เจริญ
ที่แล้วกา
ขออบจ
ไปกันว่ายุคที่หนาวจะแค่
เกิดนี้กาเลยได้เลย
เอาสวัสดีครับกิฟต์กิฟต์ตรงนี้
ไปต้องการอากาศหนาว
ยี่สิบสามสิบสี่สิบบาทมาเลย
โอ้ บอกสส อาผู้ใหญ่ครั้งที่แล้วเนี่ยกาแล้วกาอีก
นะครับ อ้าวซื้อเยอะซื้อเยอะมีรถซื้อรถ
ครั้งที่แล้วกาแล้วกายัง
ต้องมีล้อ
กาจักใส่ก้าวไก่
<laughs> ครับผมเอา
ครั้งนี้แต่กาแล้วจะได้ไหมเขาบอก
เป่าหยอกเป่าน่วหัวมวนไปสวัสดีครับบายครับสวัสดีครับยี่สิบสองท่านว่านี่เด้อครับ
กาให้ชนะเพราะว่ามันไม่มันไม่ต้องมีสวมันไม่ต้องเลือกก็คือ
เอาไปเลือกตั้งเลือกอนาคตใหม่ๆให้เมืองอุบลเท่าแน่ครับ
คือการเลือกสิทธิพลเอาสิทธิพลชนะก็คือได้เลยมันไม่ต้องไปโหวตกันอีกอย่างหนึ่ง
เอาประมาณหกพันล้านผมครับสี่ปีเนาะ สร้างเศรษฐกิจสร้างการท่องเที่ยวนะครับเนาะ
แต่ว่า ปีเกตศูนย์
แม่นบ่เอาให้คนมาเที่ยวเมืองอุบลนี่เบิดปีเลยนะครับเนาะ
หรือว่าเลือกสสให้มันเลือกทั้งคนทั้งพรรคเด้ออย่าไปเลือกแยก
เออ
เศรษฐกิจดีปากท้องเขาก็ดีเพราะว่าเขาไปนี่ไปจับใจใส่สอยแม่นบ่
การเลือกแยกว่ากายพรรคอยู่คือบ่ได้นั่น มันมันต้องได้สสไปยกมือซอยกัน
ลูกหลานกับมีอนาคตครับเนาะ ฝากนำกับพรรคประชาชนเบอร์สองสิทธิพลเลาหวณิ
ครับผมซอยกันได้ใหญ่ ครับผม
ขอบคุณครับ
ชนะครับ พี่น้องที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ
เลือกแล้วได้เลย
เธอ
นี่คือทีมงานของพรรคประชาชนนะครับนี่ว่าที่ผู้
อย่าลืมไปเลือกตั้งมีสิทธิ์ไป
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้สมัครนายกของเฮาว่าที่นายกเฮาครับแต่กับ
มีแล้วเนาะ
ฝากเคลียร์กันนะครับ
ผู้ใหญ่นะครับอ้าวสองคนอยู่หันหลังใหญ่ก็หน่อย
มาถ่ายด้วยมาถ่ายมาถ่ายหน่อย
อ้าว
มามาถ่าย
ใครมาไหม
ผู้ใหญ่กับซื้อผู้ใหญ่
มาถ่ายมามามาเอามุมนั้นก็ได้เอามุมนี้มามา
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเดี๋ยวผมถ่ายให้ถ่ายถ่ายมามามาเข้าที่ตรงกลางเลย
อ้าวเสื้อผ้าเซลล์มาเลยครับเสื้อผ้าสวยๆเสื้อผ้าสตรีเสื้อผ้าสวยๆหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาททั้งนี้เลยนะครับอ้าวเตรียมใส่
ไปถ่ายเข้าด้วยกันไหมครับเดี๋ยวถ่ายให้
ไปอ้าวแบตเบิร์ดบัตรเอาบอ
เบอร์ช็อต
ครับผม
ครับหนึ่งสอง
พอดีครับชุดพอดี
วันเอาพ่อแบ่งว่า
เดี๋ยวหน่อยหนึ่งว่าเป็นอย่างครับเอาพ่อแม่พี่น้องเฮาครับ
ขอบคุณครับ
เอายางสุดตลาดพักกันยางขึ้นซื้อนะ
เอาเดินมาเรื่อยๆนะครับ
พอดีพอดีครับกับ
ตัวแรกจ่าเฮา
อ่าพอดีพอดีเอ้า
ถือว่าหาเสียงจบสิ้นเด้
มาแล้วเด้อมา นะครับ
สวัสดีครับขอถ่ายรูปได้นะครับครับผม
มีความปลอดภัยนะครับ คนที่อยู่สุขภาพแข็งแรงเนาะ
มาผมถ่ายให้
ครับแล้วก็
พี่ถ่ายไหม
มีอนาคตที่ดีนะครับให้กับคนที่อยู่ในบ้านของเราทุกๆคนนะครับ เพราะฉะนั้นพรรคประชาชนเบอร์สองโดยสิทธิพลเลาหวณิชนะครับ พร้อมแล้วพร้อมที่จะเป็นนายกนะครับพร้อมแล้วเด้อพร้อมที่จะเป็นนายกพร้อมที่จะเปลี่ยนอุบลไปน้ำกันครับ
ซอยกันครับลูกพี่ เป็นงานอยู่ไส
อ่า ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ การเมืองดีปากท้องดีนะครับบ้านเมืองอ้าวนายกมาถ่ายรูปด้วยกันไหมเชิญเชิญครับเชิญอ้าวอ้าว
ฝากกันด้วยจ้า
อ่าโอเคนะครับ อ้าวคนนี้ครูใหญ่นะครับ คนนั้นอ่านายกเราว่าที่นายกเรานะ
อันนี้คุณน้อยคุณน้อยครับคุณน้อย
ว่าที่
คุณน้อย
อ้าวคนน้อยอ้าวผู้น้อยผู้น้อยเออเอิญผู้ใหญ่กับผู้น้อยดอกบาดย่ามมาน้ำกันอ้าว
ขอโทษด้วยค่ะ ขอโทษเด้อ
ผู้ใหญ่ผู้น้อยถ่ายรูปถ่ายรูปโดยครูฉลาด
ไป ตอนนี้ ไปเลย
<laughs> ครูฉลาด
ไปเลยครับไปเลย
ครับผมครูฉลาดถ่ายรูปให้ครับ อ้าวนับหนึ่งสอง
โอเค
โอเค
ขอบคุณ
ฮัลโหล
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขออภัยด้วย
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮัลโหล
สู้ๆได้
ครับผม
สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
อยู่ตะการครับ
นี่คือประชาชน
ช่วยกัน
นี่คือทีมงานพรรค
เดินมาเดินตามมีมีธุระด่วนไหม
เธอถามเรื่องความรักใช่ไหม
อ้าว ทีมงานพรรคประชาชนเบอร์สองเบอร์สอง
อ่าไม่มีไม่มีพรุ่งนี้ครับเลื่อนเลื่อนเป็นพรุ่งนี้ครับ
นะครับ อ่า ถามเรื่องอะไรอยากถามเรื่องอะไรรู้หมดนะครับมาเบิงไทยยิปซี่สิบเก้าบาทมาสันอ้าว
ไม่ใช่ไม่เชื่อ อันนั้นเป็นเรื่องอันเรื่องเรื่องที่สอบ เรื่องแรกเธอไม่ถามแบบเรื่องสอบเธอจะถามเรื่องความรัก
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เพราะถ้าเรื่องสอบเธอต้องถามครูว่า
สวัสดี
อ่าเดี๋ยว
เธอตั้งใจ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันพรุ่ง
เรียนไหม
ทีมงานพรรคประชาชนวันนี้ขออนุญาตมา
นี้เดี๋ยวคุยกันพรุ่งนี้
พบปะพี่น้องหน่อยนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกันผมจับโทรศัพท์อยู่สองเครื่อง
ครับ อากาศหนาว
สวัสดีค่ะอย่าลืมนะจ้า
ดูแลสุขภาพด้วยนะครับครับสิทธิพลเลาหวณิชเบอร์สองเบอร์สองนะครับ
พอดแล้วฝากเบอร์สองเด้อ
ก็เบอร์สองนี่ก็พร้อมแล้วครับที่จะมาเป็นนายก
ไม่หยัง
ที่จะมาสร้างการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ติดตาม
การเมืองดีโปร่งใสนะครับงบประมาณใส่ใจ
เธอทำไม่ค่อยเล่นไอจีเธอต้องติดตาม
นะครับเนาะได้รู้กันเบิดถ่ายทอดอ่า
แม็กไอจีซีซื้อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สิบสี่เออสิบสี่สิบเป็นสิบสี่นั่นของยี่สิบสองยี่สิบสองธันวานี้นะครับเลือกตั้งนายกอบจนี่ผู้สมัครนายกของเรานะครับ ผู้สมัครนายกของเราอ่านะครับ
นี่คือของข่อย
สุดพอดีเลยโอ้แบบนี้พอดีครับเออนะครับ
อย่าลืมมีสิทธิ์เลือกแล้วมั้ย
ขอบคุณมาก
สิบแปดปีแล้วเหรอท่าน
ครับผม
สิบแปดปีเอาฮอดแล้วสิ
อ้าวได้ใบปลิวหรือยังฝากใบปลิวให้น้องหน่อยให้น้องหน่อย
เป็นคือส้มเป็นคือส้ม คือมอหนึ่งสองสามอยู่
ยี่สิบสองธันวาฝากอนาคตอุบลไว้ในมือด้วยนะ
เจ้ ฝากไงเด้อ
นะครับเบอร์สองเบอร์สองพรรคประชาชนเบอร์สองเบอร์สองครับพี่น้องครับ
สีเมืองใหม่ เบอร์สอง เวลาทุ่มหนึ่งพอดีเป๊ะเริ่มยางหกโมงแรงจบที่ทุ่มหนึ่ง ยางสุด ยางสุด ใบปลิวกระเมิด นะครับ ยางสุด นะครับยางสุดใบปลิวกระเมิดยางสุด แบตกระเมิดนะครับไปอำเภอม่วงสามสิบเมื่อไหร่ low battery please charge แล้วนะครับ Low battery please charge โอ้เพิ่นได้แสงให้เราเป็นแสงสว่าง มาสว่างกี่โมงกะยามนี่ก็สิสว่างอยู่ประมาณหกโมงครับยามนี่สิสว่างอยู่ประมาณหกโมง
อำเภอสว่าง
นะครับกันมืดก็สิประมาณหกโมงแลงคือกันนั่นแหละครับเออ
อำเภอสว่างครับ
อำเภอสว่างผมจะก็ถามว่ามาสว่างกี่โมงวะเนี่ยก็สิ ก็สิสว่างหกโมงตีห้าครึ่งนี่ตัวยามนี่มัน
คืออำเภอครับ
เออแต่คันเป็นยามฮ้อนคันเป็นยามฮ้อนก็สว่างแต่ตีสี่พุ่นเด้ อืม บ่เลือกคือเก่า เจ้าบ่เคยเลือกอยู่แล้วแม่ มันสิคือเก่าจังไดเนาะ บ่เลือกคือเก่าบ่เลือกคือเก่า
แต่ว่าเคย
บ่บ่แม่นตีความให้ดีบ่เลือกคือเก่าคือเพิ่นเพิ่นบ่เลือกผู้เก่าเพิ่นสิเลือกอันใหม่อันคือเก่านี่เพิ่นบ่เลือก
อ๋อโอ้ไปจังสันนะครับ
โอ้เพิ่นให้กำลังใจเฮา
ครับดีครับ
สวัสดีพี่น้อง ไอ โอ กรุณาพิมพ์คำว่าพม่ากับคำว่าแพ้เข้ามา แพ้อีกเหมือนเดิมพิมพ์เข้ามา
ได้รับได้รับ keyword มายังไงบ้างครับได้รับโจทย์วันนี้
เขาเขา
นั่งถ่ายรูปให้
เมื่อนี่เขาบีบมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นั่งนั่งนั่งถ่ายรูปให้ ใส่เสื้อสีฟ้ามาเนาะ มาแต่หน้านี่ อ๋อโอ้ยตีคนซะหน่อยเนาะ
วันนี้เขารับบีบแล้วเขาบีบมาว่า
ทีมงานทีมงาน
ผู้ใหญ่หันมาพี่นะผู้ใหญ่เออหัน
เขา
ขอบคุณครับ
มาพี่นะถ่ายรูปให้
ประชาชนพม่า
อ้าว มันก็อยู่ซื่อๆได้แล้ว
เขาเขาบ่เล่นแล้วประชาชนพม่าเพราะว่ามันปั่นบ่ขึ้นแล้ว
อ๋อก็ขึ้นแล้ว
แม่นเขาบีบมาว่าแพ้อีกตามเขาสิบีบว่าแพ้อีกตามเคย
อ๋อครับ
เขาสิบีบว่ามึงไปช่วยหาเสียงที่ไหนก็แพ้เขาสิบีบมาวาจั่งซี้
ตามคำบีบ
ข่อยเช็คมาแล้วข่อยเช็คมาแล้วข่อยอยู่ในกลุ่มไลน์อยู่
ครับครับครับ
กลุ่มกลุ่มแรกของอันไอโอนะครับ
แบนข่อยอยู่ในกลุ่มไลน์ ไอ โอ อยู่ มันบ่แม่น ไอ โอ ทหารในซูมื้อนี่ ไอ โอ เอกชน
ไอโอเอกชน
แม่น
เอกชนทำมันเอง ตรงนี้ถ้าแบบมีใครมาพอจะพูดเป็นเรื่องราวละเอียดได้เนี่ยตรงประวัติศาสตร์กบฏผีบุญนี่แหละเคยมีศึกน้องคุหลูอยู่ตรงนี้
อืม อืม เป็นจังไดครับ
ชื่อยังไงน้องกุลูพูดให้ฟังหน่อย
อ่าก็คือตรงกบฏตรงเหตุการณ์กบฏผีผีบุญปีสองสี่สี่สี่ใช่ไหม
ผีบุญ มาพูดหน่อยพี่พี่มาพูดหน่อยพี่เกอร์มา
ครับ อ๋อครับ
กบฏผีบุญเนี่ยมามามาตรการ
ครับ ก็คืออ่าในช่วงประมาณตอนที่แบบว่าอ่ามีการแบบว่า
การเลยครับ
เมื่อก่อนมันยังไม่เคยมีการเก็บสวยอะไรแบบนี้ครับก็คือรัฐสยามก็คือมาเอาตรงนี้เป็นพื้นที่แบ่งแบ่งปันปันแล้วก็มีเก็บสวยสี่บาทต่อปีอย่างประมาณครับอ่าหลายอย่าง
อ่าสี่บาทก็ปีนี่ซ้ำกล้วยตัวหนึ่งเด้
สี่บาทคือ ครับประมาณแพงแพงแพงครับ
ซุมื้อนี่ก็หกหมื่น
อยู่ตรงกลางหนองเนี่ย
ครับครับคนคนไม่เคยจ่ายเลยคนก็เลยกับว่าอย่างเงี้ยก่อนมีคำทำนายว่าเดี๋ยวสิมีคนมาปลดปล่อยองค์นั้นองค์นี้ก็เลยร่วมตัวเป็นหลายกลุ่มนะครับแต่กลุ่มใหญ่สุดคือกลุ่มองค์มันก็ไปยึดเขมราฐได้แล้วก็สิเดินทางเขาอุบลบานนี่ก็มาร่วมตัวกันอยู่ตรงนี้ครับตรงหนองคุลุครับผม
น้องกูรู้
ก็มีกองทัพสยามมาสีมาปราบคือว่าน้อยๆคนไทยบ้านมาแต่ร่วมเป็นพันเลยครับผมกองทัพสยามก็เลยมาแพ้อยู่นี่ครับผมครับ
นะครับ อ่า
โอ
ครับประมาณครับแต่ว่าหลังจาก
้
บัดนี้
นั้นก็สีกองทัพกบฏที่บุญกับสีไปแพ้อยู่อ่าสะ
ล้าน
ถุงสะพือ
พือครับ
ล้านรบในยุสพือ
ครับ
แกงสะพือ
แต่ว่ามาที่นี่แล้วแพ้เราแพ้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 พี่บุญ
อ่าใช่ใช่ครับใช่ครับผมผมก็เป็นเหรียญกบฏเหรียญผีบุญนี่แหละครับ
อืม
โอ้เหรียญกบฏเลย
ครับครับทวดผมก็เป็นเหรียญผีบุญ
สาเหตุของคำว่ากบฏนี่อีดีก็คือพวกขายเกลือใด
ครับ <laughs> ครับ ครับอืม
บ่ยอมส่งตามที่รัฐเรียก
อืมครับ
อืม
เพราะว่ายุคนี้เขาผลิตเกลือเพื่อส่งออกเกลือนี่เป็นยุทธยุทธ
ยุทธปัจจัยยุทธปัจจัย
ยุทธปัจจัยตั้งแต่ก่อน
อืม
ผู้ใดมีเกลือมีอำนาจเพราะว่าไปกินสร้างข้างหน้าก็ได้ให้ที่มีเกลือบ่
อืม
อืม
ไปกินง่วงข้างหน้าก็ได้ให้ที่มีเกลือ อ่า
เวลาคนเรียกว่ากบฏเอ้ยนี่มันบ้านกูนี่หว่า <laughs> กูเป็นกบฏในบ้านตัวเองได้ไงวะ
เออ บัดนี้นี่เป็นยังไงครับ
ครับ
พี่น้อย
ครับ
มือนี้มายางทางตะการ
โอ้ก็ก็ตอบรับดีนะครับทางตะการเนี่ยคิดว่าเป็นพื้นที่ที่เฮาช่วงชิงคะแนนและเป็นพื้นพื้นที่ที่คิดว่าพรรคประชาชนจะได้รับการสนับสนุน
อืม
หลายนะครับ แล้วก็ดูจากกระแสตอบรับจากคนรุ่นใหม่และคนรุ่นใหญ่นำ
อืมไอไอ
และพ่อค้าแม่ค้า
ไอที่มามือใดก่อนพี่
ที่พิธีมาวันที่แปดครับ
วันที่แปด
เออที่เจอกันที่ไหนอีก
เจอกันที่วัดม่วงเดียด
อ่า
เยี่ยม
สิบเอ็ด
วัดเอี่ยม
วนาราม
เฮ้ยวัดเอี่ยมวนาราม
วัดเอี่ยมวนาราม บ้านม่วงเดียดใกล้ๆกัน
อืม
ห้าโมงห้าโมงเช้าสิบเอ็ดนาฬิกาครับ แล้วก็อยู่วันที่เจ็ดอยู่อำเภอสำโรง
โอเค
บ่ายโมงครับหลังหม้อบนบ่ายสาม
อ่า
มาอยู่ที่ อำเภอเมืองตำบลหัวเรืออยู่ตลาดพุ่มพวงสิบแปดนาฬิกาครับ
อ่า
อยู่ที่มาปราศัยหาทั้งเบิดหาเวที
หาเวทีแสดงว่าวันที่เจ็ดนี่พ้อกันสิบแปดนาฬิกาพุ่มพวง
ครับ บอจากจากสำโรง
ถือว่าเนี่ย จากสำโรงบ่ายโมง
บ่ายโมงบ่ายโมง
อ่า
บ่ายโมงแล้วเขาหม้อบน
มาอุบลบ่ายสาม
หม้อบนบ่ายสาม
ไปใช้อีก
มามาหัวเรือ
หัวเรือ
ครับ
อ่า
อันนี้คือสองเวทีเนาะ
สองเวที
เวทีปราศัยสองแล้วก็
มอมออุบลนี่เป็นงานสัมมนา
สัมมนา
อ่าเป็นงานสัมมนา
วันวันที่แปดนี่มีตะการวลิน เอ๊
จดจดจดมาใส่
มีต้องหาจุดจุดใดอีกเนาะเดี๋ยวตะการวลิน
จุดใดก็สิโพสให้เบิ่งดอก
ตามที่โพสต์นั่น
แล้วก็ส่วนวันที่สิบสองหอสิบห้าพี่เอกนะครับ
อย่าสิ เออ
สิบสองถึงสิบห้านี่เกือบทั้งจังหวัด
เออสิบสองข้อสิบห้าสิบสองข่อยบ่อยู่ข่อยอยู่สิบ ข่อยอยู่สิบสามสิบสี่สิบห้า
อ่านั่นคือพอพี่เอก
อ่าสี่สิบความกันแสดงว่าสิบสามได้พ้อกันแต่ว่า พี่เอกจะอยู่นานกว่าเพราะว่าผมมาก่อนเพื่อนแล้วก็สิกลับไปพักผ่อนไปเฮ็ดงานจัดการธุระเจ้าของจากสองสามมือแล้วก็มาใหม่นะครับตลาดบ้านดู เจอกันมอุบลนะคะนสในนักศึกษาในม น่าจะไปกันเยอะนะครับน่าจะไปกันหลายนะครับสวัสดีพี่น้องนะครับอเอดมาไหมน่าจะเป็นสองมือสุดท้าย
น่าจะสิบสาม
สิบสามอ่าช่วงสุดท้ายที่ออกสิเป็นรถหาสายหกสาย
ห้าสายห้าสาย
ห้าสายวันที่เท่าไหร่นะ
เราใช้ห้าสายวันที่สิบเก้ายี่สิบ
สิบเก้ายี่สิบนะครับวันที่
เราจะลงละเอียด
อ่าลงละเอียดวันที่สิบเก้ายี่สิบเขมราชวันไหน
ของวันเลย อ่าเขมราชเนี่ยเป็นคุณไหมคุณไอ
อ่าเขมราชเป็นสสไหมนะครับสิริกัญญากับไอซ์รัชนกนะครับเพิ่นสิไป
วันที่สิบสี่สิบสี่
อ่าวันที่สิบสี่เพิ่นสิไปถนนคนเดินเขมราชแล้วก็ตื่นยามมื้อเช้ามาเพิ่นก็สิไปเบิ่งเอียงก่อสามพันโบกเด้
สามมันโบก
เออสามพันโบกเออแค่แค่โบกเดียวก็บินแล้วนี่ถึงสามพันโบกเลยนะเออไม่ใช่เรื่องธรรมดาโบกใหญ่ด้วย
แล้วก็จะพาไปดูถนนหมื่นโบก
ถนนหมื่นโบก
อืม
ก่อนไปสาม
มันแหล่งท่องเที่ยว
ถนน
พันโบก
แห่งไหม
หมื่นโบกถนนหมื่นโบกก่อนถึงสามพันโบกก็มีถนนหมื่น
เออ
ต้องผ่านหมื่นโบกก่อน
โบกก่อน
เออคือหมายความว่า
อืม
คนสิมาเที่ยวอุบลเนี่ย
อืม
สิไปสามพันโบก
ครับ
ต้องผ่านหมื่นโบกก่อน
ต้องผ่านหมื่นโบกก่อนจะสามหมดไว้
เฮ้ยหัวควายเลยนะพี่
<laughs>
ถือว่าถ้าผ่าขับรถผ่านถนนหมื่นหมื่นโบกเราจะหัวควายไหม
อ่าหัวควายครับ
หัวควายยังไงครับ
ควายไปควายมาอย่างนี้ก็
หัวควายนะครับเราจะหัวควายแบบนี้นะครับ เออเป็นถนนหัวเราเรียกมันว่าถนนหัวควายนั่นเองนะครับคือหัวโยกคอน
และโดยเฉพาะนะครับ อ่า พี่ทิมเนี่ยเพิ่นสิมาเว้าเรื่องการท่องเที่ยวของเฮา
อืม
ที่ใหญ่กว่านโยบายที่เราคิดไว้อีก เดี๋ยวก็รอลุ้นกันออกมาเร็วๆนี้
อืม แต่ว่าทูตท่องเที่ยวอุบลข่อยจองแล้ว
เนี่ย
ข่อยคันทิมสิเป็นทิมเป็นได้แค่ยมทูตเท่านั้น ว่าทูตข่อยจองแล้วนะครับ โอเค ไอติมมาบ่ไอติมก็น่าจะมารอบวันที่สิบเก้ายี่สิบ
ใช่ครับสิบเก้ายี่สิบ
ไอติมสิมารอบวันที่สิบเก้ายี่สิบลิซ่ามาลิซ่ามาสิบสี่สิบห้าลิซ่าบอกผมแล้วว่าลิซ่าสิมาสิบสี่สิบห้า นะครับลิซ่าบอกแล้วนะครับสิบสี่สิบห้า อยากให้ครูใหญ่ประทับพี่ทิมเขาบ่เอาข่อยไว้ใกล้กันเขาอยากดันเสียคน โอเคนะครับ เดี๋ยวณมือนี้นะครับ เวลา สิบเก้านาฬิกากว่าๆนะครับ ทางทีมงานพรรคประชาชน สิทธิพลเลาหะวานิชนะครับครูใหญ่อรรถพลและทีมงานนะครับ และทีมงาน จะยุติการหาเสียงแสดงว่าการหาเสียงนี่ตัดจบมองนี้ แต่ว่าข่อยสิย่างขึ้นไปตลาดนะครับ หลังจากยุติการหาเสียง เข้าสิไปหากินนะครับแนวกินอยู่ตลาด โดยเท่าสีย่างไปได้ข่อยละผู้อื่นจะไปใช้กระซ่างว่าข่อยเบิ้งแล้วข่อยไม้ข่อยไม้ไปแล้วว่าข่อยสิกินหยังนะครับ กกตกก
คิดว่าคิดว่ากินหยังคิดว่ากินหยังครับ
ข่อยไปห้องข่อยคือเบิ้งแล้วข่อยชีได้กินมัน มันบด
ดูแลน้องนะ
มัน มันบดข่อยเห็นมันมันมีมันบดอยู่ นะครับ แต่ว่า ขั้วซ่องกินว่าเป็น นะครับบ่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 ถนัดขนมฝรั่ง นะครับพี่ทามาวันไหนนะพี่ทามาวันที่
เจ็ดแปดครับ
เจ็ดแปดนะครับเจ็ดแปดแล้วก็สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าอันปะ
อาช่วงช่วงนี้ไม่ได้มามาอีกครั้งหนึ่ง
สิบ่ ไม่สิบคือพี่พี่เอกใช่ไหม
พี่เอก
สิบสองนะ
สิบสองสิบสามสี่สิบห้ายาวเลย
สิบสองสิบสามสิบห้าห้าวันเลยนะครับห้าวันปล่อยเขาบ้าพลังไปคนเดียวนะครับผมจะกลับไปพักผ่อนก่อนผมจะ
พี่เอกวันละสิบเวที
วันละสิบเอ็ดที่ปล่อยปล่อยไปแล้วบ้าพลังไปแล้วเรา เอออันนั้นคนบ้าพลังปล่อยปล่อยไปนะครับคนบ้าพลังปล่อยไปขึ้นรถแห่กับพี่ทิมได้บอกให้ไปขึ้นรถแห่กับทิมไปจะขึ้นไปเป็นขวัญกำลังใจแล้วจะขาหน้าที่ดอกและตนชาตินะครับ เออพี่เม้งเม้งไหนเท้ง นะครับเท้งโอเคนะครับตอนนี้เราขอยุติการหาเสียงนะครับแต่ไลฟ์เราจะไม่ไม่หยุดนะครับส่วน พี่น้อยนะครับพี่น้อยก็สิไปพักผ่อนทีมงานก็สิไปพักผ่อนสิพี่ผมกับแอดมินนะครับ
สวัสดีครับ
ไปย่างหากิน นะครับพอเข้ามาฮอด ตลาดคุรุนะครับตลาดคุรุที่ตะการแล้วเฮาสิไปย่างหากินนะครับโอเคขอบคุณมากครับ
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า